มาแล้วพี่ ใช่ปะ โอ้ย นาน
พี่ตะวันอยู่แมว
กลัวกลัวกลัว
ทำไมผมไม่เห็นตัวคนอ่ะ
นาน
ไม่เห็นแต่ขาเห็นแต่ไอ้ รอยเท้าอ่ะไม่เห็นคนอ่ะ
เออ
อยู่แมวแมวมาแมวพี่
ลำอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงโพพริกเก่าอ่ะ
รับพูดดิ รับพูดดิ
เอ้า คุยอะไรครับพี่คุยอะไรครับพี่
คุยดิ
เรื่องอะไรครับ
คุยดิเอ้าทั่วไป
โอ้โห
คุยดิ เอา
เป็นไงบ้างครับ เรื่อง
หมายถึงเรื่องอะไรครับ
ก็
แต่ถ้า
ไม่เรื่องที่ไม่ได้คุยกันเลยครับเป็นไงบ้าง
ว่า
เป็นไงบ้าง ปกติดีนะครับ
โอ้ยคุยอะไรอะพี่แจ๊ค
ทำไมคิดถึงเหรอ
โห
ตะวันไปรับลูซิเฟอร์ที่ร้านมือหนึ่งนะพี่หน่อยดิ
เปล่าครับทำไมถึงมาอยู่ตระกูลนี้ครับ
แป๊บนึงพี่ไอ ผมจะไปเปิดแต่มันดักอยู่คาสิโนแป๊บ
มาช่วยเขาชิงบ้านครับ แต่ไม่มีตังค์ออก ตามอยู่
โอ้ พี่แจ๊ค
คาสิโนสองตัว
ที่ไหนเดินไปเขาเดินเข้ามาใกล้ดิ
ขยับเข้ามาใกล้ๆได้ไหมครับ
พอดีว่าผมไม่ค่อยได้ยินเสียงคุณเลยอะที่รัก
โอ้โห พี่แจ๊ค โอ้
ไม่ได้คุยกับน้องทำอะไรอะ
โอ้พี่ ฮัลโหลพี่ผมไม่ได้คุยกันเลยผมไม่รู้จะคุยอะไรครับ
คุยดิน้อง
โอ้โห
ผมหิวไก่อะไปผมหิวไก่อะ
ผมหิวไก่ครับ
พี่รู้พี่รู้พี่รู้
มีไก่ไหมครับ มีไก่ไหมครับ
มีแต่ข้าวครับ
ไก่ครับไก่
ไม่ได้เลี้ยงไว้
แต่ตะวัน
หมายถึงไงนะครับไก่มาได้มับอะครับ
ยังอยู่
<laughs>
ไหนอะ
พี่มาแมวแล้วพี่รับคนมาก่อนแล้ว
พี่มารับผมมาเลย
โอ้ ดาน
ไปไหนครับ
โอ้ไม่กล้า
ไหนเองอยู่ไหนเนี่ย
มันเนี่ยไอคาสิโนที่มันเป็น ข้างๆที่เบิกรถอะพี่บ้านไอมอนอะ
พอเลยพี่พอ
หน้าป้ายมอนอะ
ให้คุยให้คุย
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ ได้ยินครับได้ยิน
ให้กลับไปไหนครับ
กับ
กลับ
กับผมได้ไหม
ให้เดินหรือนั่งรถคะ
โอ้โห โอ้โห
อยู่ไหนเนี่ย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 
นั่งวินก็ได้ครับ
วิ่งอ้อมอะ
ไม่มีตังค์ซื้อรถ โอ้ เฮ้ย
อันนี้สรุป อยากมาคือยังไงคะนี่
อะไร
คิดถึง
โอ้
หรือว่าไง
บอกว่ามีเพลงให้ฟังเพลงหนึ่งครับ
ผมมีเพลงให้ฟังเพลงหนึ่งครับ
ก่อนจะฟังเพลงถอดรองเท้าให้หน่อยได้ไหมครับ
โอ้โห
ใช่พักลมมาพบรัก
โอ้ สู้ไม่ไหว
ไม่หายครับ
โอ้ คนมันเยอะครับมันไม่หายหรอกครับ
ถอดรองเท้าจะไปไหนต้องเดินมาก่อนหรือเปล่าครับ
ถอดรองเท้าอาจจะไม่หายลองเดินมากอดดูไหมครับเผื่อจะ หาย
ไม่เป็นไรดีกว่าครับ
โอ้โห โอ้ย ไม่อยากกอดผมแล้วดิ
ไม่ได้เจอกันนานมันยังไงยังไงอยู่ครับ
โอเคครับ ด้าน โอ้ เฮีย
ได้แล้ว
หาแล้วบอกนะเดี๋ยวพี่เปิดเพลงให้
หายยังครับ
ครับ
หายแล้วครับ น้
ผมขอมอบบทเพลงนี้กับคุณนะครับ คุณผักของผมเขาชื่ออะไร
ำแครอทครับ
ว่าไง
เปล่าครับเรียกเฉย
ว่าลืมชื่อเหรอ
บอกไว้เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังเพลงหนึ่งนะครับ
ๆเดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังเพลงหนึ่งนะครับคุณแครอท
ได้เลยครับคุณดับ
เพลงอะไรวะ พี่แจ็คทำดีๆนะพี่แจ็ค โอ้ ทำเป็นชีนวะ โอ้โห
ช่วยมายืนฟังใกล้ๆผมได้ไหมครับ
ช่วยมายืนฟังใกล้ๆผมได้ไหมครับ โอ้ กลัวกลัวกลัว
ไปยืนข้างผมได้ไหมครับ
มายืนข้างๆผมได้ไหมครับ
ข้างขนาดไหนคะ
หันหน้าไปทางเดียวกันนะ
หันหน้าไปทางเดียวกันครับมายืนข้างๆได้ไหม
จะไม่โดนเข้าหลังใช่ไหม นั่งมาฝั่งนี้ได้ไหม
ครับเดี๋ยวครับไม่เป็นไรหรอก โอ้ โห กูก็กลัวผมก็กลัว
งอดิ
งอดิ เออ กลับมาคุยกันไหมครับ โอ้ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน คุยกับ มาคุยแบบไหนครับแบบคนเจอหน้ากันปกติเราทักกัน หรือว่ายังไงครับ
คุยเหมือนตอนที่คุยกันนะครับ โอ้ โอ้
ทำไมถึงอยากกลับมาคุยครับ
ไม่มีเหตุผลครับแต่ก็ ขอโทษครับที่ปล่อยให้รอไม่ได้บอกอะไรเลย
15 วัน ไม่ได้คุยกันเลย สักคำหนึ่งไม่ได้เจอ ยังรู้สึก เหมือนเดิมเหรอ
เหมือนเดิมครับ อืม ดูมีเพลงก็ได้
เราสองคน คุยกันได้เหรอ
ได้ครับได้ ไม่ครับความรู้สึกตอนนี้ก็เหมือนเพลงเนี่ยแหละครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สาธุ
ส่วนรถออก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 โอ้โห
ไปดิ
อ๋อเดี๋ยวมึงเอาใหม่
เดี๋ยวมาง้อใหม่นะเดี๋ยวมาง้อใหม่นะ
เยอะมากเยอะมาก
เดี๋ยวมาง้อใหม่
มากเร็วเลย
โอ้กูตายไอ้เหี้ยกูตายโอ้ กูตายโอ้ โอ้ กูตาย บอกเขาเดี๋ยวมาง้อใหม่
กรุ๊ปใหญ่ไอ้ยไม่ใช่กรุ๊ปใหญ่ไอ้พวกโหดๆอะไรอยู่แมวหมดเลยพี่เมื่อกี้กรุ๊ปใหญ่เขาแตก เซตไอ้เซตนี้ลากไปเลยนะ20 นาทีมึงลากไปเลยนะ มันลากได้20 นาทีพี่แต่ไอ้ที่ให้ลาก15กันปกติเพราะว่า ไอ้นี่มันอันนั้นไงเออ
เดี๋ยวมาง้อใหม่ โอ้ยเฮ้ยเอ้ยมึงรีบมากันทำไมวะไอ้เหี้ยมึงรีบเจอกันทำไมวะ เออกูขอได้แบบ for in fin สักแป๊บหนึ่งก็ยังดีอะน้องโหน้อง เฮ้ย
ว่าไงครับ เขามาเล่นลี่ลากอยู่
โอ้โห มึงมีคนรักของมึงมึงได้ยืนคุยกับเขาไง
อะไรนะ
กูต้องนอนคุยกับเขาเหรอ
เอ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปช่วยเพื่อน
น้อง
เก็บรถหน้าแมวไปช่วยเพื่อนนี่